เว้ย อันนี้กูเล่นเบสบอลดีกว่าเว้ย เฮ้ย นั่นไข่อ่ะ เฮ้ยตัวอะไรวะน่ะ
เออ นายเป็นใคร
อ๋อ นั่นดิ
อ่ะ อ่ะ
เฮ้ยไม่ใช่เราต้นกล้า XDGC ไง
อ๋อไอช่องเนี่ยนะ
เออไอช่องที่คนติดตามน้อยๆอ่ะ
เฮ้ยนายก็อย่าพูดแบบนั้นสิ
ไปไหนนี่หน้าตาคุ้นๆนะเนี่ย
ไม่ขืน ผมเป็นเด็กใหม่มาเล่น Hypixel
โอเคไปละ
อ้าว เอ๊ะ
ไปเล่นเกมดีกว่าเอา 4v4 หรือเปล่าหรืออะไรดี
มึงกลับมาก่อน
อ้าวเธอ
โอเคกูว่าเปิดคลิปเถอะ โอเคนะครับท่านผู้ชมวันนี้ก็อยู่กับผมนะดีดากอนนะวันนี้ผมอยู่กับช่องใครครับ
เย่ ต้นกล้า XDGEC ครับเย้
เย้ วันนี้ไอคูณไม่มาไอคูณไปนอนเนาะ โอเควันนี้เราจะมาเล่นมินิเกม Bedwars นะฮะ เนาะ
เย
Bedwars
่
นี่ครับดูภาพด้านหลังเห็นไหมไอตัวสีแดงๆนั่นน่ะ
เออ
มึงไงผู้กอง
เฮ้ย เฮ้ยเราจะไม่เล่นมุกนี้ไม่ใช่เหรอ
ไม่โปรโมท Photoshop ไงโปรโมท Photoshop ที่ Hypixel ทำเนี่ยสวยสวย
อ๋อสวยสวยสวย
เออโอเคถ้าอยากดูแล้วก็ อย่าลืมกดติดตามช่องผมกับใครครับ
ต้นกล้า XDGC ครับ
เอใช่ใช่ เอาละผู้กองวันนี้เราจะมาทำอะไรรู้ไหม
ทำอะไรกันครับ
เราจะมา อะไรวะ
เออ
มาปกป้องเตียงดิ งงอะไรมึงเนี่ย
เออ
ก็ใครอยากดูคลิปแบบเยอะๆก็ไปดูช่องไอคูณใครอยากเห็นแบบ
ไม่ได้
คลิปที่มันจะง่อยหน่อยก็ดูช่องนี้นะ
มาพัฒนาครับ
ผู้กองเราจะไปทางไหนดี
โมโม
กอง เรา เอาแดงไหมเฮ้ยไม่ดีกว่าแดงกำลังต่อสู้อยู่ เราจะทำไงดีงั้นเราเฮ้ยเหมือนเขียวจะมาเหมือนผมเห็นทางเขียวจะมาอยู่
โอเคโอเค
เอาละเฮ้ยผู้กองรีบๆหน่อยผู้กอง ผู้กองมันมาแล้วมันฟาดบินไม่เป็นผู้กองผู้กองมันฟาดบินไม่เป็น ผู้กองมันฟาดบินบอเป็น
แล้วบอกผมคุณจะได้อะไร
เฮ้ยเฮ้ยมันมีผ้าคลุมมันมีผ้าคลุมมันมีผ้าคลุม ตม ตม
มีพระคุณแล้วตึง
เออ
เตียงกู
เสียงกู เตียงมันอยู่ๆมันขุดเองอะ บอม
โดนไฟไหม้แผดเผา
อยู่ๆมันก็เอาไฟบอลปาเฉยเลย
โอ้โหเศรษฐกิจไม่ดีเนี่ยต้องซื้อบล็อกใหม่
ทำไมครับทำไมครับ
ไม่มีอะไรหรอก
อ้าวนึกว่าเล่นมุก
เดี๋ยวมันแป๊ก
โอ้ มุกมึงก็กระจอกกระจ้อยละ
เราไม่ใช่ ดารานักแสดง
มาผู้กองมาผู้กอง ผู้กองเร็วๆผู้กองเฮ้ยเหาะเฮ้ย
รับทราบครับผม
ผู้กอง เขียวมันตายแล้ว เตียงมันแตกแล้ว
โอ้ผมไม่มีบล็อก
เฮ้ยแดงมาผู้กองแดงมา โอ้กูตกโอ้
ยิบไก่อีกแล้ว
my god กูตกกู แดงมาแดงมาเราต้องเอาเตียงไว้ก่อน อ้าวอ้าวมึงจะโดนตุยตูดแล้ว แปะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอุ้ย
แดงเขาจ้องจะเล่นเอมเมอรัลแล้วเขาต่อมาทางเพชรเพื่อเอาเพชรด้วยฉลาดจริงๆ
<laughs>
แต่เขาตีเขาแตกแล้ว
ใช่เตียงเขาแตกแล้ว เอ๊ะทำไมกี่ไม่มานะ เขียวตกหนึ่งตัว เฮ้ย ชิงชงปับปับปับ
เอ้ยกู
อ้าว วัด ผู้กองทำอะไรผู้กอง เมื่อกี้มึงทำอะไร
พื้นมันรั่วพื้นมันรั่ว
อ๋อเมื่อกี้แมงวันผ่านหน้า เอ้ยอะไรมาอะไรมาอะไรมา อุ้ยกูตกใจแล้วมึงล่วงด้วยนะเมื่อกี้
โอ้เล่นอะไรของคุณครับเนี่ย
ไม่มันเกมาเมื่อกี้
แล้วมันเอาบล็อกแดงมาต่อเนี่ยนะ
เออแล้วคือมันล่วงด้วย
เออแล้วบล็อกแดงมันมีโคตรเยอะเลยสงสัยไอ้แดงตุนไว้บ้านแล้วมันขโมยมา
ผู้กองเขียวมาผู้กอง ฟ้ามา ฟ้ามาวิ่งดีครับโอ้ตรงนู้นก็มีโอ้
เอาเตียงแตกแล้วไปฝั่งนู้นดีกว่า
<laughs> มันเฮ้ยเฮ้ยแอะไม่ได้แดกกูหรอก
โอ้โห มาละมาละ
เฮ้ยผู้กองมาแล้วทุกคน ผู้กองวันนี้เราต้องเล่นฟาร์มนะ
ครับครับ
<laughs> มึงใครเป็นผู้กองกันแน่เนี่ย
อะไรก็ได้
เตียงกูโล่งจังวะ เฮ้ยผู้กองขาวมา ขาวมา กูว่ามันล่วง
กันเตียงกันเตียงกันเตียง enjoy ครับผม เอ้ยไม่นะมุกนี้ไม่เป็นไรหรอก
ไม่ใช่มุกละมีมเกเก
เฮ้ย
ขาวมาเฮ้ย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  อุ้ยอุ้ย บล็อกคัดเอ้ย เฮ้ย มัน
เล่นมันเล่นมันอย่าให้มันเข้ามา
กูตาย กูตาย ตอนนี้ขาวบุกแล้ว
เกี่ยวมาเกี่ยวมา
เฮ้ย เขียวมา แป๊บหนึ่งบุกกล้อง ของกูก็ไม่ค่อยมี
เกี่ยวติดยา
โอ้
ไม่ได้เลยนะหมอสี่ร้อย โอ้ยโดน
โอ้ โอ้โอ้กูโดนต่อยหลังเออเออว้าว
เอามาแล้วเตียงกู
ว้าวว้าว เฮ้ยอันนี้มันไอคุณนี่หว่าเนี่ยพ่อไอคุณเนี่ย
เฮ้ยเขารวยขนาดนี้เลย
เออ
เนาะแต่ปีละครั้ง มาครับมาครับ เมื่อกี้การเตียงกากไปหน่อย
ไม่เป็นไรโอเคเราต้องซื้อของเป็นอย่างแรกนะทุกคน ก็อย่าลืมเล่น
งงจังเลยทำไมเวลาอัด
Hypixel เยอะๆนะครับท่านผู้ชม
มันดัง ครับท่านผู้ชม
ฮึบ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 
ขาวเหรอ
ฮึบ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 สี่
ไปเลยครับ enjoy ครับผม
เขาเรียกว่าฟาดบินครับ เฮ้ยเฮ้ย อะไรมาวะเฮ้ยกูตกใจนึกว่าอะไรมา
น้ำเงิน ไอ้เกมาบ้านเกมาบ้านเอ้ยเคเรเคเรผู้ผิดสำเนียง แม่งเอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยว้า
เกือบตก
โอ้โหกองสุดยอดมาก
นี่แหละครับ
สปอนเซอร์ก็รีบๆเข้านะครับช่วงนี้ตังหมดตุละ
เข้าเถอะครับเข้าไอช่องนี้ไปเลยครับ ไม่ต้องเข้าช่องผมเพราะผมไม่มี แหล่งสนับสนุนคุณ
<laughs> อ้า
น้ำเงินมันมาทั้งสองงาน
ไอ้เหี้ยกองมาเร็วเร็วเร็ว
มันรวมตีกัน
เดี๋ยวนี้จังหวะ
ตรงนี้รู้สึกเหมือนจะมีระเบิด
ใช่ไม่มี ฟ้าก็มาเฮ้ยมึงจะลุมกูไม่ได้
ไอ้ฟ้าไปตุ๋ยมัน เห็นแล้วมันเห็นแล้ว
ไปทำไงดีวะแป๊บนึงนะ
ไงดี ไม่อยากแพ้ดิ
เฮ้ยกูเห็นอะไรลงมาเมื่อกี้
หลอนหลอนหลอน
เออหลอนหลอนกูหลอน เอ๊ เดี๋ยวกูเฝ้าให้มึงรีบๆเอาของ ไอ้ฟ้า
ดูชิ
อะไรมึงอะไรของมึงเฮ้ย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 
ไฟบอลไฟบอล
โอ้เตียงลงเตียงลง
ถอยถอยเอาไปเอาไป
อ่ะ
วาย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 
ว้า โอ้กูร้อนแรง
อีกตัวอีกตัว
อู้
หมดแล้ว
โอ้ my god โอ้โอ้โอ้
เกือบเกือบ
เกือบตายแล้วนะครับท่านผู้ชม เป็นไงเป็นไง อุ้ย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 ตอนนี้จังหวะแบบเข้มแข็งเอ้ย ไม่ใช่ดิ น้ำเงินมึงมายังไงเนี่ยมึงมาไกลยังวะ
มันข้ามทวีปมาเพื่อตกเตียงเราเนี่ย
เดี๋ยวเราจะไปบุกสีฟ้าเอ้ยฟ้ากำลัง มึงตาย ข่าวมึงเก่งจังวะ ฮะ
ขาวสีบริสุทธิ์ ไม่มีทรัพยากรอะไรที่เก็บได้เลย
อุ้ยของ อุ้ยของเยอะเลย เดี๋ยวเราเอาไปให้ผู้กองแป๊บนึงนะกูขออัปเกรดฐานแป๊บนึง ไปเร็วผู้กอง เร็วเร็วเร็วผมมีของเยอะมากให้ผู้กอง นี่ยัง ดูในกล่องนี่
บอกเลยว่าเรา enjoy แน่นอน โอ้โห
เยอะใช่ไหมผู้กอง
ในเกาะเหล็ก
อุ้ยอัปเกรดฐานเฮ้ยเฮ้ยมันมา
ไม่เชี่ย
อะไรมึงเนี่ยอะไรของมึงอะไร อะไรอะอะไรอย่าทำนะ
เออเออดีกันหนาอยู่
เฮ้ยนั่นกูกระโดดสูงอย่างวะ
เหล็กสแต็กของฉันอ่ะไม่รู้ไม่หาย เออแถบ dagger เอ้ยมันแถบแล้วอันนี้เลย
โอ้แถบหมดละต้องไปเติมใหม่
ร้านนี้เลยน้องคูณช็อป
เอ้ย
ไม่มี
เคี้ยวว่าวชอบเอ้ยอะไรตุ้มตุ้มตั้มตั้มเนี่ยมึงอยู่ฐานด้วยนะกูขอไปเอาของมาหนึ่ง
เออ แตกกะละนาว
เอ๊ะทำไมของตรงนี้มันน้อยยังวะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ยไม่แล้ว
ผู้กองไหวไหมผู้กอง
โหดูกอมันดิดูดาบมัน
กองห้วยไล่
มันตีนกไม่บล็อกเลย
เออไอใหญ่ใหญ่บัตเตอร์ไฟอุ้ย ตกแล้ว
อ่ะ
บ้านกูโอ้ ร้อนแรงดั่งไฟเยอร์เนี่ยผู้กองมาเอาของเนี่ย
การอีกชั้นหนึ่งเพิ่มความหนาแน่น ทำไมรูปร่างมันดูแปลกๆอย่างกับก้อนขี้เลย
เฮ้ยกูเห็นขาวไปตรงนู้นกูเห็นขาวไปตรงนู้น
สามสีเท่านั้นแล้วเราจะ winner
ใช่เราต้องทำได้เฮ้ยเฮ้ยอะไรตีกูอะไรตีกูน้ำเงินมาน้ำเงินมาน้ำเงินมา
เฮ้ย
อะไรน้ำเงินอะไรของมึง
โอ้โหดูดวงมันอ่ะ เชี่ยเกือบถึงเตียง อ่ะสมบุกบ้านคนอื่น รีบกันเตียงแล้วกู
อ้าว เหลือสีเราเท่านั้น ที่ยังมีชีวิตรอดอยู่
เราจะอยู่รอดต่อไป
ใช่ ขาวมาเปล่าวะเฮ้ยมา ขาวมาขาวมา
ระดับน้องขาวแล้วเขาเล็งทุกอย่าง
ใช่เรียงกูตกเนี่ย โอ้ผู้กองมีลูกด้วย อ้าวมันไปไหน
บริการผมเอง
มันไปไหนแล้ววะ
มันหนีกลับมันหนีกลับมันจะไปฟาร์มของเพิ่ม
เฮ้ยมันเตรียมอะไรกับเพื่อนเปล่าวะ เอ้ยน้ำเงินมาน้ำเงินมา
เล็งแต่พวกกูอยู่นั่นแหละ
โอ้ อุ้ยขาวขาวดักมา ขาวมาขาวมาหนึ่งตัว
ดาบมันดาบเหล็กมันดาบเหล็กตาย
ผู้กองระวังนะผู้กอง ขาวมันจะดักสองทางเลยมันกินยาล่องหนมันกินยาล่องหน
แล้วมันอยู่ไหน
มันกำลังมาฐานมันกินยาล่องหนมา มันกินยาล่องหนมันกินยาล่องหน
มันมีความเพศ
เฮ้ยมันอ๋อผู้กองไม่ช่วยกูเลยผู้กองหนีอย่างเดียว อะไรด้านบนวะ
เอามันสีแดง
อุ้ยเสียงอะไรวะเสียงหมู อุ้ยอุ้ย มึงไปดูเลือดมันดิ มึงไปตี ได้เลยตีได้เลยขึ้นไปขึ้นไป เร็ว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  ไอ้เหี้ยขาวยังมีชีวิตอยู่ เฮ้ยเอามันเอามันเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ดูดามาดูดามาโอ้
โอ้ อะไร
ไม่รู้มึงอะ
ทำไม
นอนอยู่นั่นแหละวนอยู่นั่นแหละ
อะไร แล้วเมื่อกี้ทำไมเราตายบ่อยจังเลย
เอาไม่มีอะไรหรอก เรากากไง
เออถ้าอยากให้ผมเก่งขึ้นเก่งขึ้นก็อะไรครับ โปรโมทเอ้ยไม่ใช่ดีโดเนทอ๋อไม่ใช่ ติดตามสิเออ
กดไลค์สิกดติดตาม
ใช่เอาใหม่เอาใหม่พูดใหม่
อ๋อ เราก็ต้องแบบให้ผู้ชมกดไลค์กดติดตามเราสิ
เออใช่แบบนี้แหละ
เราจะได้เก่งขึ้น
ถ้าใครอยากให้ทำ Bedwars อีก featuring กับคนอื่นอยากให้ครบ3คนครบตี้4คนได้ต้องให้คลิปนี้ไลค์ถึง10ไลค์เท่านั้น
โอ้โห กูได้แค่2ไลค์เองเยอะสุดอะ
โอเคคลิปนี้ก็จบแล้ว
จบเพียงเท่านี้
ใช่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องผมกับช่องต้นกล้า Channel ด้วยนะครับ โอเค
ครับ
ไปละ